เชื่อหรือไม่ในมหาสมุทรอันกว้างไกลนั้น นักสำรวจได้ทำการสำรวจพื้นที่ทางทะเลไปเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น และยังมีความลึกลับรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่ชวนขนลุกอีกมากที่ยังไม่ถูกสำรวจ และนี่ก็คือสิบเรื่องจริงเกี่ยวกับมหาสมุทรที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีอยู่จริง และวันนี้ Secret ดีๆ จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันชัดๆ แล้วเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะครับ เรามาเริ่มด้วยอันดับที่หนึ่ง Great Barrier Reef สามารถมองเห็นได้จากอวกาศ Great Barrier Reef เป็นปะการังนอกชายฝั่งที่ตั้งอยู่ในทะเลโครัลบริเวณนอกชายฝั่งของรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียโดยมีความยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร ซึ่งเป็นปะการังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และคุณสามารถมองเห็นได้จากชั้นบรรยากาศเลยทีเดียว สอง มีความเป็นไปได้ว่าสัตว์ประหลาดใต้ทะเลนั้นอาจจะมีอยู่จริงๆ เนื่องจากยังมีพื้นที่ใต้มหาสมุทรอีกมากที่ยังไม่ถูกสำรวจ โดยคาดว่ามีประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งมีชีวิตบนโลกที่ยังไม่ถูกค้นพบ สาม ทีมนักสำรวจพื้นที่ของมหาสมุทรได้ทำการสำรวจไป ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ถ้าจะคิดเป็นมหาสมุทรทั้งหมดแล้วแล้วก็สำรวจไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าเทียบกับการสำรวจจักรวาล เรายังรู้จักจักรวาลและดวงจันทร์ได้ดีกว่าทะเลซะอีก สี่ มีจุด Shark Point จุดหนึ่งกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่ถูกเรียกกันว่า White Shark Cafe ซึ่งเป็นแหล่งรังขนาดใหญ่ของนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งของโลกก็คือฉลามขาว ห้า เทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกนั้นอยู่ใต้ท้องทะเล เทือกเขานี้มีชื่อว่า The Mid Ocean Ridge ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกและมีความยาวที่ต่อเนื่องกันของแนวเทือกเขานี้รวมกันแล้วทั้งสิ้นถึง แปดหมื่น กิโลเมตร หก ออกซิเจนเกือบครึ่งบนโลกนี้มาจากทะเล นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเกือบครึ่งของออกซิเจนบนโลกที่เราหายใจเข้าไปมาจากแพลงก์ตอนโดยทั้งสิ้น และยังช่วยกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศและช่วยรักษาสภาพทั่วไปของโลกให้อยู่ในสภาพที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆดำรงชีพอยู่ได้ เจ็ด พื้นที่ส่วนมากบนโลกนี้ยังคงหลับไหลอยู่ในความมืดมิด เนื่องจากความลึกโดยเฉลี่ยของมหาสมุทรนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ฟุต แต่แสงนั้นสามารถเจาะผ่านลงไปได้เพียงแค่ สามร้อยสามสิบ ฟุต ซึ่งยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของความลึกโดยเฉลี่ยของมหาสมุทร แปด Lion Mane Jellyfish หรือแมงกะพรุนขนสิงโต นับว่าเป็นแมงกะพรุนที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน โดยถ้าเทียบกับฉลามแล้ว ฉลามจะเล็กกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว เก้า ปลาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนมากที่สุดในทะเล เพราะน้ำทะเลแค่หนึ่งมิลลิลิตรจะมีแบคทีเรียและสัตว์เซลล์เดียวมากถึงหนึ่งล้านตัวบนบริเวณผิวน้ำและจะลดเหลือแค่ หนึ่งหมื่น ตัวในบริเวณน้ำลึกโดยส่วนใหญ่จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และได้มีการคำนวณเอาไว้ว่าอาจจะมีมากถึง สี่หมื่นสี่พัน ล้าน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 ตัวในมหาสมุทรทั้งหมดเลยก็ได้ ในข้อก่อนหน้านั้นได้อธิบายเกี่ยวกับเทือกเขาใต้ทะเลกันแล้ว แต่ตอนนี้เราก็มาถึงภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันบ้าง และมันเกี่ยวอะไรนั้น ก็เพราะว่ามันอยู่ใต้ทะเลไงล่ะครับ ทามูมัสซิฟเป็นภูเขาไฟขนาดมหึมาที่ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางไมล์หรือขนาดใกล้เคียงกับเกาะอังกฤษทั้งเกาะซึ่งมีความกว้างถึง สี่ร้อย ไมล์โดยที่ฐานของมันนั้นอยู่ในความลึกถึง สี่ ไมล์ใต้มหาสมุทรและส่วนยอดจะอยู่ห่างจากผิวน้ำ หกพันห้าร้อย ฟุต แต่ภูเขาไฟลูกนี้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เนื่องจากมันดับสนิทไปเป็นร้อยล้านปีแล้ว โดยรวมแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลในตอนนี้ยังเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆโคตรเล็กเลย ถ้าหากคุณอยากจะรู้จักกับมันไปมากกว่านี้ในภายภาคหน้านั้น ดังนั้นขยะในมือท่านลงถังเถิดครับ